โอ้โห งาม อืม นี่ฉันเหงื่อออก สวนอีกแล้วนะคะ เข้าสวน เข้าสวน พอได้ร่มรื่นหน่อย แม่ ตรงนู้นมันอากาศเองอ่ะเดี๋ยวฉันเดินไปทางนู้นหน่อย ฉันเดินไปทางนู้นนะจ๊ะ อ่ะ สวนสาธารณะจ้า อันนี้สวนสาธารณะ กุ๊กกูกุ๊กงามค่ะ นี่อีกนี่ งามไปอีกค่ะ งามไปอีกดูสิ เห็นไหม เออ เป็นไง เป็นไง เป็นไงจ้า ร่มรื่นนะ แต่ว่าฉันเหงื่อแตกแล้ว เธอดูสิ ฉันเหงื่อออกแล้ว ธรรมชาติ ตอนเช้าเช้านี่นี่เช้าประมาณเกือบ หกโมงครึ่ง กว่าละ เกือบเจ็ดโมงละ สวนสาธารณะจ้า อันนี้สวนสาธารณะ กุ๊กกูกุ๊กธรรมชาติ ตอนเช้าเช้านี่นี่เช้าประมาณเกือบ หกโมงครึ่ง กว่าละ เกือบเจ็ดโมงละ พอได้ร่มรื่นหน่อย แม่ โอ้โห งาม อืม ฉันก็ต้องวิ่ง นี่ ทางนี้ ทางนี้ สวนสาธารณะจ้า อันนี้สวนสาธารณะ กุ๊กกูกุ๊ก นี่ฉันเหงื่อออก สวนอีกแล้วนะคะ เข้าสวน เข้าสวน อ่า ตรงนี้ แต่ตอนเย็นจะเป็นยังไง วิวซีบายบาย ฉันก็ต้องวิ่ง นี่ ทางนี้ ทางนี้ อ่า ตรงนี้ แต่ตอนเย็นจะเป็นยังไง วิวซีบายบาย เหงื่อออกเลย เหงื่อออกเยอะมาก นี่เดี๋ยวฉันจะกลับแล้วนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะจ๊ะ วันนี้ตอนเช้าฉันนะ งามค่ะ นี่อีกนี่ งามไปอีกค่ะงามไปอีกดูสิเห็นไหม เออ มาที่สวนสาธารณะนะจ๊ะเธอ นี่ มีแม่น้ำด้วย ให้ดูแม่น้ำ ตรงนู้น เคใกล้แม่น้ำ พอได้ร่มรื่นหน่อยนะ สวัสดีจ้าวันนี้ฉันมาสวนอีกแล้วนี่ดูดูสวนสิ เออ ต้นไม้เยอะแยะเสียงนกเสียง อะไรอย่างเงี้ย นี่ มาชมสวน สวนอะไร สวนสาธารณะ มาที่สวนสาธารณะนะจ๊ะเธอ นี่ มีแม่น้ำด้วย ให้ดูแม่น้ำ ตรงนู้น ตรงนู้นมันอากาศไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวฉันเดินไปทางนู้นหน่อย ฉันเดินไปทางนู้นนะจ๊ะ อ่ะ มาที่สวนสาธารณะนะจ๊ะเธอ นี่ มีแม่น้ำด้วย ให้ดูแม่น้ำ ตรงนู้นธรรมชาติ ตอนเช้าเช้านี่นี่เช้าประมาณเกือบ หกโมงครึ่งกว่าละ เกือบเจ็ดโมงละตรงนี้ แต่ตอนเย็นจะเป็นยังไง วิวซีบายบาย อ่ะ คือแม่น้ำตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นเป็นไง นี่ขนาดตอนเช้านะเนี่ยเธอ นี่ตอนเช้านะจ๊ะตอนเช้าแต่ว่าแดด แรงมากเลย ตรงนู้น แม่น้ำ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  แม่น้ำร่มรื่นไหม นี่ฉันเหงื่อออก สวนอีกแล้วนะคะเข้าสวน เข้าสวน ตรงนู้นมันอากาศไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวฉันเดินไปทางนู้นหน่อย ฉันเดินไปทางนู้นนะจ๊ะ คือแม่น้ำตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นเป็นไง นี่ขนาดตอนเช้านะเนี่ยเธอ นี่ตอนเช้านะจ๊ะ ตอนเช้า เออ ต้นไม้เยอะแยะ เสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ย นี่ งามค่ะ นี่อีกนี่ งามไปอีกค่ะ งามไปอีกดูสิ เห็นไหม เออ เป็นไง เป็นไง เป็นไงจ้า เคใกล้แม่น้ำ พอได้ร่มรื่นหน่อยนะ เหงื่อออกเลย เหงื่อออกเยอะมาก นี่เดี๋ยวฉันจะกลับแล้วนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะจ๊ะ วันนี้ตอนเช้าฉันมา ตรงนู้นมันอากาศไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวฉันเดินไปทางนู้นหน่อย ฉันเดินไปทางนู้นนะจ๊ะ เออ ต้นไม้เยอะแยะ เสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ย นี่ คือแม่น้ำตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นเป็นไง นี่ขนาดตอนเช้านะเนี่ยเธอ นี่ตอนเช้านะจ๊ะ ตอนเช้า เออ ต้นไม้เยอะแยะ เสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ย นี่ ตรงนู้นมันอากาศไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวฉันเดินไปทางนู้นหน่อย ฉันเดินไปทางนู้นนะจ๊ะ อ่ะแต่ว่าแดดแรงมากเลย ตรงนู้นแม่น้ำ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 ร่มรื่นไหมอ่าตรงนี้ แต่ตอนเย็นจะเป็นยังไง วิวซีบายบาย มาที่สวนสาธารณะนะจ๊ะเธอ นี่ มีแม่น้ำด้วย ให้ดูแม่น้ำตรงนู้นเออ ต้นไม้เยอะแยะ เสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ย นี่ สวัสดีจ้า วันนี้ฉันมาสวนอีกแล้ว นี่ดูดูสวนสิร่มรื่นนะ แต่ว่าฉันเหงื่อแตกแล้ว เธอดูสิ ฉันเหงื่อออกแล้วอ่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ฉันมาสวนอีกแล้วนี่ดูดูสวนสิ โอ้โห งาม เหงื่อออกเลย เหงื่อออกเยอะมาก นี่เดี๋ยวฉันจะกลับแล้วนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะจ๊ะ วันนี้ตอนเช้าฉันเหงื่อออกเลย เหงื่อออกเยอะมาก นี่เดี๋ยวฉันจะกลับแล้วนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะจ๊ะ วันนี้ตอนเช้าฉันมา นี่ฉันเหงื่อออก สวนอีกแล้วนะคะ เข้าสวน เข้าสวน มาที่สวนสาธารณะนะจ๊ะเธอ นี่ มีแม่น้ำด้วย ให้ดูแม่น้ำตรงนู้น สวัสดีจ้า วันนี้ฉันมาสวนอีกแล้วนี่ดูดูสวนสิ